Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้พ่อเอ็มก็จะมารับออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับแล้วพ่อเอ็มก็มาสายมากนะครับที่วันนี้ต้องมารับเองกับด้วยตัวเองก็เพราะว่าอยากจะเห็นความสำเร็จของออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทนะครับเพราะว่าออมเล็ตเขาแข่งกีฬาสี เก้าอี้ดนตรีนะครับได้เหรียญทองส่วนน้องเฌอเบ็ทเป็นเล่นฮูลาฮูปเป็นทีมนะครับได้เหรียญทองแดงเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทแล้วกันครับแล้วพ่อเอ็มก็มารับช้าด้วยนะน่าจะต้องโดนบ่นแน่นอนครับเดี๋ยวไปเจอออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกันเลยนะครับ ออมเล็ตเขาก็อยู่สีแดงนะครับส่วนน้องเฌอเบ็ทก็อยู่สีม่วงนะตอนนี้ก็ยังไม่ออกมาเลยเนี่ยรอดูกันนะครับผม อยู่ไหนเนาะพ่อเอ็มมารับตั้งนานแล้วเนี่ยมาสายนิดหน่อยนะไม่รู้ไปอยู่ไหนกันเอ้า มาสายอีกแล้วครับออมเล็ตเอาอีกแล้วเชือกรองเท้าหลุดอีกแล้วโอ้โห โอ้ยสวัสดีค่ะโอ้คนนี้ไม่สบายเป็นยังไงบ้างอ่ะ โอ้ยอันไหนของออมเล็ต ของออมเล็ตเหรียญทองเหรอแล้วของเฌอเบ็ทล่ะเหรียญทองแดงเหรอโอ้โหเดี๋ยวเราไปคุยกันรีบไปเอากระเป๋ามาก่อนดีกว่า แล้วเฌอเบ็ทอันนี้อะไรกองเชียร์เหรอเขย่าสิเขย่าสิอ้าวโอ้โห เดี๋ยวให้เขาไปเอากระเป๋าก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไป ขอดูของรางวัลเขาดีกว่านะโอ้คิดถึงคิดถึงเขาไม่สบายเพิ่งหายด้วยนะเนี่ยคนนี้น่าสงสารนะครับผมนี่เขาก็เล่นฮูลาฮูปนะฮะ โอเคโอเคโอเคครับมาเก็บของกันเก็บของกันเดี๋ยวกลับบ้านไปอวดรางวัลแม่อุ๊ดีกว่า มีคนเขาอยากจะโชว์อ่ะมีคนเขาอยากจะโชว์อ่ะคือเขาอยากจะโชว์แต่เขายังไม่สำเร็จเลยเนี่ยโอ้โหเขาอยากจะโชว์คนหลายคนมากเลยนะ ดูดิเอาโชว์ได้ยังเอ้ยเอาแล้วโอ้ยหล่นอีกแล้ว อันนี้เขาโชว์แล้วครับโอ้โห นี่น้องเคเวนเขาโชว์แล้วครับนี่โอ้โหเขาอยากจะโชว์นะครับ นี่ว่าเขาได้เหรียญทองแดงมาด้วยนะโอ้โห นี่ครับเป็นลีลาที่โอ้โหหล่นหมดเลย <laughs> เอาเหรียญก็ไปเอากระเป๋าอยู่นะครับระหว่างนี้น้องเฌอเบ็ทก็โชว์ครับโชว์ครับโชว์แบบวุ่นวายมากนะ โชว์มั่วซั่วไปหมดเลยครับโชว์ดูโชว์สิแต่เขาทำผมน่ารักนะเนี่ย นี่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  <laughs> น้องเฌอเบ็ทไอนะครับน่าสงสารมากเลยนะดูสิเนี่ยโอ้ยมีกระปุกน้ำด้วยนะเพราะว่าตอนเช้าทำกระปุกน้ำแตกไปหนึ่งใบนะครับ หน้าก็ยังดูเพลียๆอยู่นะครับวันนี้ตัวร้อนไหมอยู่โรงเรียนอะ ได้กินยาหรือเปล่า อ่ะไหนเพิ่มขอดูรางวัลอีกทีนึงนะครับอ่ะอันไหนของออมเล็ต ของออมเล็ตก็จะเป็นเหรียญสีทองนะครับนี่อันนี้ของออมเล็ตนะฝั่งซ้ายนะครับส่วนอันขวาก็จะเป็นของเฌอเบ็ทนะครับ นี่ครับนี่คือของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะครับเป็นความภาคภูมิใจนะครับผมนี่นะครับใครๆก็ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับเขาก็ต้องใช้ความสามารถของเขาในการเข้าแลกมานะก็คือออมเล็ตตอนออมเล็ตเล่นฮูลาฮูปออมเล็ตได้เหรียญไหม ออมเล็ตได้ที่โหลเลยโอ้ได้เหรียญเลยนะของน้องเฌอเบ็ทก็ได้เหรียญทองแดงมานะ
แต่รู้ไหม glitter อ่ะ สีแดงอ่ะเขาไม่ได้เลยใช่ไหมเขาไม่ได้ที่สามนะไม่ได้ที่สองเขาไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
แล้วก็ ได้รางวัลชมเชยไง
เขาก็ร้องไห้
เสียใจเขาเสียใจเหรอว่าได้ทั้ง
แล้วแต่ฮูลาฮูปอ่ะเพื่อนลูกอ่ะ เขาได้ที่หนึ่ง
โอ้ฮูลาฮุกสีแดงได้ที่หนึ่งเลยเหรอแล้วออมเล็ตไม่ไปแข่งฮูลาฮุกอีกอะถ้าออมเล็ตไปแข่งฮูลาฮุกอีกนะครับน่าจะได้ที่โหลเหมือนเดิม
พ่อเอ็มไม่เอาออมเล็ตจะเล่นเก้าอี้
นี่ออมเล็ตได้เหรียญทองเหรียญแรกคือออมเล็ตอยู่มาตั้งแบบหลายปีนะครับเพิ่งได้มีเหรียญทองให้พ่อเอ็มชื่นใจนะครับผม
พ่อเอ็ม
นี่เห็นไหม
ต่อไป ปีที่สี่อ่ะออมเล็ตจานี้
ออมเล็ตจะไปเล่นหมากขุม
ไม่เอาไม่เอาแล้วเพื่อนลูกออมหมักขุมไม่เอา
เอาเล่นอะไรอย่าไปเล่นอะไร ออมเล็ตจะเล่นอะไร
ออมเล่นเก้าอี้ดนตรีเหมือนเดิม
ไปดนตรีเหมือนเดิมเหรอมีด้วยเหรอป.4 อ่ะอันนี้ของน้องเฌอเบ็ทนะครับโอ้โห
ถ้ามัธยมก็จะมีอีสปอร์ต
นี่เป็นความภาคภูมิใจมากเลยนะอ่ะสรุปว่า2เหรียญเนี่ยเหรียญไหนดีเหรียญไหนเก่งกว่ากันน้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทเหรียญไหนเก่งกว่ากัน
ใช่ไหม
ไม่ใช่เหรียญของน้องเฌอเบ็ทเก่งกว่า
อ้าวทำไม
ของน้องเฌอเบ็ทมีทั้งทองมีทั้งแดงของพี่ออมเล็ตมีแต่ทองอย่างเดียวของน้องเฌอเบ็ทเก่งกว่า
อะไรอ่ะ
ตบมือให้น้องเฌอเบ็ทหน่อยเย
ไม่ตัวให้พี่เป็ดอ่ะ
้ ให้พี่ออมเล็ตเก่งกว่าก็ได้อ่ะตบมือให้พี่ออมเล็ตหน่อยพี่ออมเล็ตเซ็งเลยนะครับผมอ่ะล้อเล่นนะเดี๋ยวเอาไปแขวนไว้ที่บ้านเยอะๆเลยนะสะสมไว้ไหม
มีสามอันและเหรียญทองหนึ่ง
มี 3เหรียญทองของน้องปีที่แล้วเหรียญทองน้องเฌอเบ็ทได้ใช่ไหมน้องเฌอเบ็ทเล่นกีฬาอะไรนะปีที่แล้ว
อะไรนะ
ไอ้แก้วสปอร์ตนะ
แก้วอะไรนะ
แก้วอะไรนะ ลุกขึ้นอย่าไปนอนอย่างนั้น
แก้วสแต็ก
แก้วจะแตกอย่าไปนอนอย่างนั้นนะก็คือ
แต่ปีนี้ไม่มีแก้วสแต็ก
เรานั่งเห็นกางเกงในแล้วไม่เอา
โอเอ็มปีนี้ไม่มีแก้วสแต็กนะอนุบาล
ปีนี้ไม่มีแก้วแตกอะครับมาโชว์อยู่ตรงนี้อีกหน่อยนึงนี่มีท่าควงมีท่าควงนี่ โชว์ใครก็ไม่รู้นะครับเอาอีกทีนึงโอ้ยโดนหัวตัวเองอีกแล้ว ไปโชว์กัน2คนนะครับ นี่คนที่ได้เหรียญนี่กับคนที่ไม่ได้เหรียญนะครับตอนที่เล่นฮูลาฮุกนะครับโอ้โหควงไงเลย <laughs> เอาเป็นพ่อเอ็มก้มไปควงอย่างนี้น่าจะหน้ามืดนะครับผม นี่ออมเล็ตลงเอวได้ด้วย
นี่ได้เลยให้
นี่โชว์คอโชว์คอผมสะบัดผมสะบัด
เดี๋ยวเป็นลง นี่ดู
นี่เท่มากเลยนะครับนี่ลงเอวได้ด้วยนี่ โอเคเก่งมากเดี๋ยวเราเอาเหรียญเนี่ยไปอวดแม่อูดีกว่านะครับนี่ตอนแรกนึกว่าน้องเฌอเบ็ทจะได้เกียรติบัตรใช่ไหม
ใช่
แต่ได้เหรียญเหมือนกันเท่มากอ่ะของคอไว้ ขอมอบเหรียญนี่จะให้กับคุณนะครับขอมอบเหรียญ
ดูผมเหรอ
ขอมอบเหรียญให้ครับอ่ะรับรางวัลตอนขึ้นไปมอบเหรียญมีคนตบมือให้ออมเล็ตไหม
อะไรเขาไม่ได้ขึ้นไปมอบเหรียญ
อ๋อเขาแจกที่ห้องเลยเหรออ๋อนึก
เขาไปถ่ายรูปแล้วตรงเนี้ย
อ๋อไปขึ้นแท่นเหรอ
เขาจะมีอันนี้
ออมเล็ตได้ขึ้นตรงกลางไหม
ใช่ได้ขึ้น
มีรูปไหมมีรูปไหม
มี
มีรูปจริงเหรอโอ้ยอยากดูจังเลยไว้มีรูปมาอวดหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนเดี๋ยวแม่อุ๊เป็นห่วงนะเพราะมารับสายด้วยนะครับไปเจอกันที่บ้านแล้วกันนะครับ แล้วครับแล้วก็เขาก็มาหาย่านะครับก็ร้านตรงข้ามโรงเรียนกรพิทักษ์นะพ่อเอ็มก็ใกล้จะปิดแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ได้กำไรนะครับก็เลยว่าจะปิดนะเอาเลยครับย่าสวัสดีครับ นี่
โอ้โห
คนนี้เหรียญทอง
ชนะอะไรมาเนี่ย
อันนี้กีฬาอะไรบอกย่าสิ
เก้าอี้ดนตรี
เก้าอี้ดนตร
ได้ที่เท่าไหร่
ี
ได้ที่หนึ่ง
โอ้โหแล้วคนนี้ล่ะ
ที่หนึ่งนี่เหรียญทอง คนนี้ได้ที่สามเหรียญอะไรบอกย่าสิ
เหรียญทองแดง
เหรียญทองแดง
โอ้โหเก่งจังเลยแล้วจะเอาอะไรอยากเอารางวัลอะไร
อยากได้รางวัลอะไรย่าไหม อยากได้เสื้อ
เออไป
ไปเลือกดู
จะเอาเสื้อเหรอ
ไปเลือกดู
เนี่ยแล้วคนเนี้ย
ไปดูไปเลือกดูเลยพ่อเอ็มก็ลดราคาแล้วนะครับก็จะลดอีก2 วันนะครับก็จะหมดละ ก็ถือว่าประสบการณ์อีก1 ปีนะที่มาเปิดร้านตรงนี้ก็ได้ขายขนมได้ ให้ FC มาเจอกับออมเล็ตด้วยนะครับก็ สรุปว่าพ่อเอ็มก็เจ๊งนั่นเองเอาที่ออมเล็ตใส่ได้อะลูก อันนี้ก็ใส่ได้นะเยี่ยมน่ารักดีออมเล็ต
อ้าวย่าให้ตัวนี้นะ
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ขอบคุณหรือยัง ขอบคุณค่าก่อน
นี่ยาให้เป็นชุดเจ้าหญิงอะไรเนี่ยที่เจ้าหญิงอะไรไม่รู้แต่น้องเฌอเบ็ทชอบแล้ว
เจ้าหญิงเบล
เจ้าหญิงเวลเหรอโอ้ยแกะออกมาเลยเดี๋ยวไปใส่เดี๋ยวให้ย่าใส่ถุงให้ดีกว่านะโอเคน้องเฌอเบ็ทได้ชุดเจ้าหญิงเป็นของรางวัลจากย่านะครับ ส่วนออมเล็ตก็ได้เขาเลือกเป็นกางเกงยีนหมีนะครับแล้วก็เป็นเสื้อหมีนะนี่ไง โอ้พอดีเลย เย้ ออมเล็ตได้เป็นชุดเอี้ยมนะแต่ออมเล็ตไม่ยอมถอดกางเกงมันก็เลยดูตลกนะครับโอเค ย่าให้รางวัลแล้วขอบคุณย่าก่อนเร็ว ขอบคุณครับบาย
อุ้ยเหรียญตก
ออมเล็ตก็ลองชุดนะครับแล้วก็ได้ชุดจากย่านะครับผมก็ขอบคุณย่าด้วยนะ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับผม ทุกคนได้ยังได้เสื้อผ้ายังไหนดูเฌอเบ็ทดิ กลับบ้านแล้วเนาะ ให้ย่ากอดหน่อยให้ย่ากอดชื่นใจหน่อยนะ ย่าเขาเห็นกีฬาสีทุกวันนะครับเห็นว่าโรงเรียนเขาทำกิจกรรมกันแต่ย่าก็ไม่รู้ว่าหลานตัวเองได้เหรียญหรือเปล่านะวันนี้ก็เลยเอามาอวดย่านะครับผม ระวังลูกระวังไปเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้วนะครับโอเคทุกคนเตรียมตัวกลับบ้านเดี๋ยวไปอวดแม่อุ๊ต่อนะครับ ดีใจไหมได้ชุดย่าด้วยนะครับโอเคนะใครที่จะมาดูเสื้อผ้าโลโลนะครับก็เซลล์ขาดทุนกันเลยนะครับเดี๋ยวก็จะปิดร้านแล้วนะโอเคออมเล็ต ไปแล้วครับกลับบ้านแล้วเนาะฝากอะไรเพื่อนๆไหมคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะครับ
โอเคนะครับฝาก ให้ออมเล็ตด้วยนะครับผมไปบ๊ายบายนี่ได้เหรียญทองด้วยได้เหรียญทองด้วยนั่นก็ได้เหรียญได้เหรียญได้เหรียญหมดเลยอ่ะโหเก่งมากเลยตอนพ่อเอ็มเป็นเด็กนะพ่อเอ็มเป็นแต่กองเชียร์นั่งตบมืออย่างเดียวเลย <laughs> บ๊ายบายครับ